หลังจากแยกกันครั้งก่อนฉันได้คิดมาตลอดเลย ว่าในเมื่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ถูกปิดผนึกด้วยแรงจันทราผัน งั้นก็ใช้วิธีเดียวกับที่ใช้ใน Thunderclap Leap ผนึกรบกวนผนึกได้เหมือนกันปาหินนะนะฉันปวดฉันปวดหัวกับเธอจริงๆนะตกลงเธอเป็นตัวจริงปะเธอเป็นนักบวชจริงๆปะ
เธอเป็นเธอเป็นเกณฑ์ปลาหินหรือเปล่าเวอร์นา
เธอ เธอแนะนำให้ฉันปาหิน
ปาหินไม่หยุด
ใส่ผนึกของเผ่าตัวเองอะนะโอเคเข้าใจแล้วล่ะแตนแตนนี่คือหิน
ได้จริงๆใช่ไหม อีกแล้วเหรอ
นี่ฉันให้พวกคาก้าน้อยน่ารักไปหาชิ้นส่วนที่คล้ายๆกันมาเยอะแยะไปหมดเลยฉันเตรียมหินเอาไว้หมดแล้วเนี่ยอีกอย่างฉันเพิ่งหาทางไล่เอเวลีนาไปที่อื่นพวกคุณก็โผล่มาพอดีเป็นไงเป็นไงฟังดูเหมือนพรหมลิขิตเลยใช่ปะก็คือเธอไล่เพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์ตัวเองพอรู้ว่าจะต้องโดนด่าอย่างแน่
เพื่อจะใช้ปลาหิน
นั้นงั้นจากนี้เล็บเจลกับไพมอนมาเป็นสักขีพยานในปาฏิหาริย์ที่เรียกว่าวิทยาศาสตร์กันดีกว่าหมายถึงปาหินใส่
แล้วมันไม่มีคนในเผ่าเดินป่าดอยู่แถวนี้ปะ
ก็เมื่อกี้ไงเวอร์น่าบอกว่า
ไม่มีใครมาหยุดสิ่งนี้ซะหน่อย
เวอร์น่าบอกว่าไล่ออกไปหมดแล้ว
เออ what the heck ปาหิน
ปลาหิน หินไปแล้วก้อนใหญ่เบ้อเริ่ม
แล้วหิน
ไปเลย
เสาจะเสร็จเมื่อไหร่
ไม่ใช่ว่าพอมันเสร็จแล้วมันจะหล่นตุนะ
จะจะ
อาจะ
ตูม ลุงข้างบ้านเฮ้ยมันทำอะไรกันวะน่ะ
เอา เวอร์นะ พังแล้วพังหมดพังแล้วพังหมด
เอ้านั่นไงแต่แล้วอะไรวะเนี่ยพังหมดแล้วพังหมดแล้วเกิดอะไรขึ้นวะนั่นน่ะ เป็นไงล่ะเหมือนอย่างที่ฉันคาดการณ์เอาไว้ทุกอย่างเลยใช่ไหมะแค่เดินหน้าไปตามคำชี้แนะของท่านเทพจันทราไม่ว่าปัญหาอะไรก็แก้ไขได้ทั้งนั้นเลยถึงฉันจะไม่เข้าใจอะไรเลยก็เถอะแต่การเปิดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ปิดผนึกมาหลายร้อยปีแบบนี้จะไม่มีปัญหาจริงๆหรอเฮ้ยไม่มีปัญหาในเมื่อผู้ประกอบพิธีอย่างของจันทราน้ำค้างแข็งพูดแบบนี้ไม่จำเป็นต้องกังเฮ้ยคราโดคุณเห็นไหมว่าพวกที่ทำลับๆล่อๆเมื่อกี้หนีไปทางไหนแล้ววิ่งเร็วชะมัดเลยดูเหมือนจะมุ่งบ้าไปทางลานปฐมบัญชายังไงแถวนี้ก็ไม่มีที่อื่นที่ซ่อนตัวแล้วป่ะมีใครกล้าทำอะไรอุกอาจแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งพรจันทราน้ำค้างแข็งคงไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วสินะยกเว้นว่าท่านครูทาจะมาเยือนไม่งั้นเออ
ไม่ตาย
โอน่าเมื่อกี้เธอบอกว่าไม่ต้องกังวลใช่ป่ะบอกว่าตัวเองอนุญาตแล้วใช่ป่ะ ไอ้ใช่ไม่ต้องกังวลอะไรเลยในเมื่อผนึกถูกเปิดแล้วเกิดไปก็วางกับดักไว้ข้างในรอเจ้าตัวปลอมที่บุกรุกเข้ามาปรากฏตัวแล้วก็ดักตีหัวมันเลยเออ จริงๆแล้วฉันสำนึกผิดแล้วอะตอนเนี้ย ฉันเป็นคนเปิดผนึกตามใจชอบนะทำยังไงดีเล็บเจลช่วยฉันด้วย
ปวดหัวกับเบอร์หน้าวะ
เวอร์นาไม่งสุดว่ะ
น้องคือแบบ
เมื่อกี้บอกเทพประธานชี้นำอยู่เลย
ขึ้นสุดลงสุดจริงเลยทุกคนนี้